สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องเหล่ามวลมิตรทั้งหลายและรวมถึงท่านผู้ชมด้วย วันนี้วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งวันนี้ตรงกับวันเข้าพรรษาพอดีนะครับ วันนี้เป็นวันดีที่ผมได้มีโอกาสได้มาเที่ยวชมพระธาตุ ที่อยู่ตรงตำบลแม่เจดีย์อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงรายประเทศไทยนะครับผม ซึ่งปกติแล้วผมจะวิ่งผ่านถนนเส้น สายเชียงเชียงใหม่เชียงรายเป็นประจำ ก็เห็นพระธาตุตรงนี้เหลืองอลามอยู่บนพระธาตุเอออยู่บนยอดดอยนะครับผมแต่ยังไม่เคยขึ้นมาชมสักทีตั้งใจมาหลายครั้ง วันนี้ได้มีโอกาสได้มาถึงพระธาตุตรงนี้ อ่าได้เห็นพระธาตุตรงนี้สวยมากนะครับผม แล้วก็ กำลังจะพา ถ่ายทำวิดีโอนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมดูว่า พระธาตุตรงนี้มีอะไรดีแล้วก็ มีอะไรน่าสนใจ แต่เชื่อมั่นว่า มีบรรยากาศที่น่าสนใจแน่นอนครับผมไม่ผิดหวังแน่นอน ออยากเรียนเชิญ พ่อแม่พี่น้อง ทั้งในประเทศและต่างประเทศ แขกผู้แขกผู้มีเกียรติทั้งหลาย นักท่องเที่ยวนะครับ เรามาเที่ยวชมพระธาตุตรงนี้ว่า น่าสนใจขนาดไหนนะครับผมกำลังจะพาท่านไปชมดูนะครับ ขออนุญาตขึ้น บันไดก่อนนะ ต้องขอเรียนให้ทราบว่า ว่าพระธาตุตรงนี้ ยังสร้างไม่สมบูรณ์เสร็จดีนะครับ ประมาณเหลืออีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยังมีค้างคาหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องปรับปรุงบ้าง แต่ก็คงไม่นานคงเสร็จสิ้นนะครับ จะพาท่านไปชมดู ซึ่งตรงนี้ จะเรียกว่าอะไรจะเรียกว่าเป็นศาลา หรือเปล่านะ ก็ยังไม่เสร็จ โครงสร้างเสร็จเรียบร้อยเหลือ การตกแต่งหลังคาหรือ อ่ายังไม่เสร็จดีนะครับ ก็คาดว่าใน ศาลานี้จะมีการบรรจุพระพุทธรูป ไว้เป็นที่บูชา ของสาธารณชนทั่วไป นะครับ เดี๋ยวจะพาท่านไปชมดูวิวบรรยากาศว่า สวยมากขนาดไหนนะครับ แต่การันตีได้ว่า ไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมบรรยากาศ หาที่หา บรรยากาศสวยที่สุดแบบนี้หาได้ยากมากครับผม ขณะตรงนี้นะครับ น่าจะมีการบรรจุพระพุทธรูปไว้เป็นที่บูชา นะครับผม ซึ่งศาลาตรงนี้ถ้าเสร็จสมบูรณ์นะครับ คิดว่าเป็นข้างบนนี้จะเคลือบด้วยทอง เหลืองอร่ามที่สวยงามที่สุดเลยครับผม ผมจำ ตรงทิวทัศน์ตรงนี้นะครับ สามารถมองเที่ยวดู สามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับผม บรรยากาศสวยที่สุดเลยครับ ยนตรงยอดดอยนี่คือทางที่ทิศตะวันตกนะครับผม ต้นนี้ก็มีต้นโพ ต้นไทรอนาคตต้นโพนี้ก็จะเป็นร่มเงาที่สวยมากนะครับ อันนี้คือยอดดอยตรงนี้เป็นยอดดอยที่อยู่ตะวันตกนะครับผม เนี่ย สามารถดูได้สามร้อยหกสิบองศานะครับ แล้วก็บรรยากาศตรงนี้นะฮะสวยงามที่สุดเลยครับผม เพราะว่ามีทั้งป่าธรรมชาติภูเขามีเมฆหมอกสวยงามมาก เต็มประกอบไปด้วยมีทุ่งนานะครับ มีไร่มีสวนนะครับผม ประกอบเอ่อ เป็น ทิวทัศน์ที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศและ น่าจะเป็นของโลกแห่งหนึ่งนะครับผม เพราะว่าที่อื่นเราที่ตัว ผู้ถ่าย ภาพวิดีโอนี้ไว้เนี่ย เคยไปเที่ยวมาเนี่ยครับส่วนมากมีแต่ ก็จะมีแต่ภูเขา ป่าอะไรประกอบอย่างเดียว ซึ่งยังขาดไปอยู่สิ่งหนึ่งคือ วิถีชีวิตนะครับ แต่ที่นี่ มีทั้งป่าทั้งเขา มีทั้งวิถีชีวิต ประกอบในตัว มีไร่มีนามีหมู่บ้าน เหมือนเป็นเสมือนเป็นเมืองหนึ่งอยู่ใน อยู่ในนิยายร่วมกันเลยนะครับผม สวยจริงๆครับ ที่ท่านมองเห็นอยู่ตรงปลายดอย ที่มีหมอกเต็มนู้นน่ะเนี่ย ชื่อว่า ในอดีตที่ขึ้นชื่อลือชามาจนถึงทุกวันนี้ก็คือดอยหมอกนะครับผม ดอยหมอกมาถึง ทางเหนือนี่ ใครๆก็รู้จักนะครับผม มีตำนานมามากมายนะครับ จากดอยหมอกก็เป็นหมู่บ้านหนึ่ง บน ภูเขานะครับมีชนเผ่าอยู่ แต่ตอนเดี๋ยวนี้ชาวผู้ ดอยหมอกเขาไม่อยู่แล้วครับเขาย้ายไปอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งชื่อหมู่บ้านเมตละนะครับผม ก็อยู่ติดติดกันห่างกันไม่มากครับผม อ่าบรรยากาศสวยจริงๆครับผม อ่าวนกลับมาที่ พระธาตุดูฐานพระธาตุนะครับผม เนี่ยสวยมากๆครับผม กำลังจะพาท่าน ขึ้นไปบันได ไปเที่ยวดู ชั้นสองลานชั้นสองนะครับอันนี้คือลานชั้นที่ โทษทีตรงนี้คือชั้นที่สามชั้นที่สองนะครับกำลังจะขึ้นไปชั้นที่สามดูนะครับผม ขึ้นไปชั้นสามชั้นข้างบนสุดนะครับ นี่คือบันไดนะครับผม ญาติโยม สาธุชนทั้งหลาย ที่ ยังไม่เคยมาถึงพระธาตุตรงนี้ ก็มีโอกาสก็มาเที่ยวชมได้และ ผู้มีจิตศรัทธาสามารถที่จะ สมทบทุน ช่วยคน คนละเล็กคนละน้อย เพื่อปรับปรุงเติมแต่งให้ เสร็จสมบูรณ์เร็วขึ้นก็ยิ่งดีนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับผม สวยจริงๆครับ อันนี้ขึ้นขึ้นในชั้นที่สามแล้วนะครับ สวยจริงๆเลยนะครับ ต้องไปที่ ราวเหล็กนี่เนาะที่จะได้เห็น วิว รอบนอก ได้แบบโดดเด่นนะครับ สวยจริงๆครับผม สวยจริงๆสวยที่สุดเลยครับผม อนาคตเนี่ยใกล้ๆนี้นะครับ จะเป็นที่ โด่งดังแล้วจะเป็นที่ นิยมนิยม มาสักการะบูชาและมาท่องเที่ยวดูบรรยากาศนี้ ทั้งในและทั้งในประเทศและต่างประเทศแน่นอนครับผม หวังว่า YouTube ครั้งนี้ คงจะโด่งดัง ไปกระจายไปทุกมุมโลกนะครับ สวยจริงๆครับผม สวยมากๆครับผม จะพาไปดูอันนี้คือทางทิศ อันนี้ดอยหมอกครับดอยหมอกครับผมชื่อว่าดอยหมอกนะครับ อ่าเป็นอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ไปทางเชียงรายนู่นนะครับ อันนี้จะวนมาที่ทิศตะวันออกนะครับผม ต้นกำแพงนี้นะครับ จะมีเป็นนามสัตว์ที่เกิดของ แต่ละบุคคลนะครับ มนุษย์เกิดมาทุกคน ย่อมมีสัตว์นำเกิด เป็นของตัวเองนะครับ ทั้งหญิงและชาย ขอเรียนเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับ พระธาตุตรงนี้เนี่ยดั้งเดิมเป็นพระธาตุที่ ร้างเป็นนานมาก ผม ขอ บรรยายเพิ่มเติมนิดหนึ่งว่าเป็นน่าจะเป็น พระธาตุที่ร้างไปนานมากแล้วก็ได้ยินเสียงจากชาวบ้านเขาล่ำลือกันว่า วันดีคืนดี จะมีเสียงระฆัง ดังบนพระธาตุตรงนี้นะครับตรงตอนที่หมายถึงตอนที่ยังไม่ปรับปรุงยังไม่ก่อสร้างใหม่ๆนี้นะครับ ชาวบ้านเขาลือกันว่ามีเสียงระฆังดัง บนพระธาตุนี้เป็นบ่อยๆในวันดีคืนดีนะครับ ซึ่งไม่หลายประมาณไม่นานมานี้หลายปีมานี้ครับ ก็มีการอัปเดตปรับปรุง พระธาตุนี้ขึ้นมาใหม่ สวยอย่างที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับเพื่อให้ เพื่อรื้อฟื้นให้มันดีขึ้นนะครับผม ที่ท่านเห็นตรงนี้นะครับอันนี้คือในตัวตำบลแม่ขะจานนะครับอำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงรายประเทศไทยครับ มีการสวยจริงๆครับผม อ่าย้อนกลับมาที่ พระธาตุอีกทีหนึ่งนะครับ สวยจริงๆครับผม อนาคตนี้จะเป็นที่สักการะบูชาและจะเป็นที่แหล่งเที่ยวชม ผ่อนคลายบรรยากาศต่างๆของผู้คน ทั้งในและต่างประเทศนะครับผม
ผมคนพม่าครับ
อ่านี่ก็มี
คนพม่าครับ
แขกอ่า ตามถิ่นจากเมียนมามาเที่ยวนะครับผม
ครับ มีมาครับ
อ่า
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
เมงกลาบา
เออสวัสดี อันนี้ก็ อันนี้จะ ย้อนมาทางทิศใต้นะครับทิศใต้ก็คือ ทางที่ออกจากเชียงใหม่มานะครับผม ก็คือมาทางนี้ นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู รอบๆอ่า ละแวกตรงที่ เราเหล็กนี้จะได้เห็นภาพที่ชัดเจนและ เด่นชัดนะครับผม สวยจริงๆครับผม ใครยังไม่เคยมาเที่ยวมาชมมาสักการะบูชาพระธาตุที่นี่ เชิญมานะครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนครับ อ่า ตรงนี้มาเห็นวิวทิวทัศน์ตรงนี้ฝั่งนี้คือฝั่งทิศใต้นะครับ นี่คือไปทางฝั่งเชียงใหม่นะครับเขื่อนตรงนี้เขาเรียกว่าเขื่อนดอยงูนะครับผม เขื่อนดอยงูนี้สร้างมาได้เกือบน่าจะห้าสิบปีแล้วครับผม สมัยผมเด็กๆผมก็ได้ ย้ายถิ่นฐานผ่านมาตรงนี้ เขื่อนตรงนี้เขากำลังก่อสร้างอยู่พอดีครับ นี่ก็มี พระพุทธรูปองค์ขาวบริสุทธิ์เลยครับอยู่บน ยอดดอยเหมือนกันนะครับผม อ๋อบรรยากาศที่ ที่นี่ สวยจริงๆครับเป็นการบ่งบอกถึง อารยธรรมและความรุ่งเรืองของ ทางภาคเหนือของประเทศไทยนะครับผม ย้อนกลับมาที่พระธาตุอีกทีหนึ่งนะครับ ทุกทุกทิศนะครับจะเป็นอย่างนี้หมดนะครับผม อ่าตรงนี้ ด้านหลังนี่ก็จะเป็น ทางทิศตะวันตกแล้วนะครับครบสามร้อยหกสิบองศาพอดีนะครับผม เดี๋ยวสักครู่หนึ่งกำลังจะ นำพาท่านผู้ชมทั้งหลายเข้าไป ชมภายใน พระธาตุนี้ วันนี้น่าจะมีพระสงฆ์องค์เจ้า มา ให้ศีลให้พร ญาติโยมที่มาสักการะบูชา ก็น่าจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่น่าจะได้ชม แค่เป็นภาพนิดหนึ่งไม่อยากส่งเสียงให้เป็นที่ รบกวน นะครับผม อันนี้คือประตูเข้านะครับเข้าทาง ภายในพระธาตุนะครับผม โอ้อลังการมากเลย มีพระพุทธรูปไว้บูชา หรือเป็นที่สักการะนะครับ มากมายจริงๆครับผม ผมส่งเสียงดังไม่ได้นะครับเพราะว่า อยู่ภายในนะครับผมเขาพูดเสียงเบาๆเองครับผม นี่นะครับ นี่คือ อ๋อ นี่คือพระธาตุ
เสร็จแล้วก็ให้โยมกลับมานั่งที่เดิมเดี๋ยวหลวงพ่อจะได้นำกล่าวอุทิศถวายเป็นพระกุศล
พระธาตุ เดิมนะครับที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งนะครับ
ให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ที่เมื่อกี้ผมได้
เพราะท่านบารมีของพระองค์ท่านสร้างพระชีวิตสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
เกริ่นไว้ ตรงกลางๆว่า วันดีคืนดีจะได้
จึงได้หลวงในหลวงรอเก้าได้ทุกคนว่าตาม
มี จะมีพระธาตุเก่าๆไว้แล้วก็จะมีเสียงระฆังดัง
พุทธบูชา
ดีวันดีคืนหนึ่งมันก็จะดังขึ้นนะครับ
ธรรม
ที่ชาวบ้านได้ยินบ่อยๆคือพระธาตุเก่า
บูชา สังฆ บูชา
ๆของโบราณ
ซึ่งบัดนี้
แบบนี้ครับผม
ข้าพเจ้า ได้ขึ้นมาตั้งจิตอธิษฐาน
อันนี้จะมี ล้อมรอบไปด้วย
ห่มผ้าพระธาตุ
พระพุทธรูปทุกองค์ครับผมทุกรูป
ร่วมกันถวาย
ทุกทุกทุกองค์ครับ
ขออุทิศถวายเป็น
ขอโทษทีนะครับที่ว่าพูด
พระราชกุศล
ทุกรูปนะครับเป็นทุกองค์ครับผม
แด่พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว พระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชบรมนาถบพิตร
โอเคนะครับผมขอ
ผู้สู่สวรรคาลัย
ถ่ายทำจบมาแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
และขออุทิศไปถึง